ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่วงคลิปกึ่งรีวิวกึ่ง vlog กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอ่าตัวแปลง SSD เอ็ม ทู ให้สามารถใส่กับบอร์ดเก่าได้ โดยผ่านทางช่อง PCIe หรือ PCI Express นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมต้องซื้อมาใช้นะครับ คือบอกก่อนว่าคอมที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นคอมที่ใช้ Intel Gen สาม นะครับ ซึ่งมันเก่ามาก ปัจจุบันมี Gen สิบ แล้วนะครับ คิดดูแล้วกันว่ามันเก่าขนาดไหนนะครับ คือสมัยนั้นเนี่ย ตอนนั้น SSD เอ็ม ทู เนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันนะครับ เพราะฉะนั้นบอร์ดสมัยนั้นก็เลยยังไม่มีช่อง เอ็ม ทู สำหรับใส่ SSD เอ็ม ทู นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อตัวนี้มาใช้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจัด SSD เอ็ม ทู มาใหม่ครับผมตัวนี้ WD Blue นะครับ ได้มาตอนช่วงลดราคา สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ได้มาราคา สองพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ขนาดหนึ่งเทราไบต์ก็เรียกได้ว่าคุ้มเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวยอดนิยมตัวคุ้มที่หลายๆคนก็ใช้กันนะครับสำหรับ SSD เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ตัวแปลงตัวนี้ในการใส่ เอ็ม ทู ตัวนี้เข้ากับคอมของผมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา หกสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าถูกมากๆเลย คือตอนแรกที่ผมคิดจะซื้อตัวแปลงเนี่ยผมคิดไว้แล้ว แม่งต้องร้อยกว่าบาท สองร้อย แน่เลยนะครับ พอเปิด Shopee ปุ๊บแม่ง หกสิบเก้า บาทนะครับ คือยังไม่ถึงร้อยเลยอะหลักสิบ บาทนะครับ ถูกมากนะครับ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวแปลงตัวนี้นะครับ อ่า อันก็ไม่ใหญ่มากนะ อันเล็กมากๆเลยเนี่ยเทียบกับฝ่ามือผมเนี่ยประมาณเนี้ยฝ่ามือผมเป็นคนมือเล็กอยู่แล้วด้วยนะครับ เทียบแล้วก็ค่อนข้างเล็กเลยนะสำหรับตัวแปลงนะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นอ่าซิลิโคนแบบแผ่นนะไว้สำหรับนำความร้อน เพราะว่าอ่าไอตัวแปลงเนี่ยบางร้านใน Shopee เนี่ยจะขายพร้อม heatsink สำหรับระบายความร้อนด้วยนะครับแต่บางร้านก็ไม่มีนะครับซึ่งไอร้านที่มีขายแบบ heatsink ด้วยเนี่ยราคาอาจจะแพงกว่าหน่อยอาจจะราคา แปดสิบ บาทนะครับแต่ว่าผมซื้อแบบว่าไม่แถม heatsink มาราคา หกสิบเก้า บาทนะครับซึ่งมันก็จะไม่มี heatsink แต่ว่ามันดันแถมไอตัวนี้มานะครับสำหรับใส่กับ heatsink ได้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะแถมมาทำไมนะครับแถมมาก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็โยนทิ้งไปนะครับโยนไปไกลหน่อย อ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะแถมไขควงมาให้ด้วยนะครับหนึ่งอันประมาณนี้นะหลักๆก็มีแค่นี้แหละหกสิบเก้า บาทให้มาสามอย่างตัวแปลงไขควงแล้วก็แผ่นซิลิโคนที่ผมเพิ่งโยนทิ้งไปเมื่อกี้นะครับประมาณนี้นะแล้วถามว่าวิธีติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องมาดูนะครับก็คือไอ้สลักน็อตตรงนี้นะครับมันจะเป็นคล้ายๆน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็มีน็อตตัวผู้ยึดด้านหลังนะครับแบบนี้ซึ่งให้เราทำการถอดน็อตตัวผู้นี้ออกมาก่อนนะเพื่อที่จะให้ตัวนี้มันหลุดออกมานะครับจากแผ่น พี ซี บี เรานะครับส่วนวิธีการขันออกนะครับก็ง่ายๆครับผมก็เอาไขควงที่มันแถมมาให้นี่แหละนะครับขันเข้าไปตรงไอ้น็อตตัวผู้ด้านหลังเนี่ยนะครับขันออกมานะครับขันออกมาปกติเลยนะครับชึบอ่ะขันออกมาอย่างนี้โอ๊ยกระเด็นโอเคยังยังอยู่นะยังไม่กระเด็นหายไปไหนนะครับโอเคขันออกมาแล้วน็อตที่เป็นคล้ายๆน็อตตัวเมียตรงเนี้ยมันก็จะหลุดออกมาได้นะครับนะครับจะสังเกตน็อตตัวนี้นะไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับเพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะครับคือมันจะมีคล้ายๆสลักอยู่ตรงกลางนะครับไอ้สลักตัวนี้ไว้ใช้สำหรับทำอะไรนะครับ มันไว้ใช้สำหรับการยึด เอ็ม ทู ของเรานะก็คือไอ้สลักตรงเนี้ยนะครับให้เราคล้องไปอย่างนี้นะครับถ้าในวิดีโอมองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับมันจะคล้องไปในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราทำการใส่ เอ็ม ทู ตัวนี้เข้าไปในตัวแปลงแล้วก็ยึดน็อตตรงท้ายเนี่ยกลับไปที่เดิมเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเริ่มใส่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับอ่าผมขอถอดไอ้น็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ วางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ที่หลังได้นะครับขอใส่ตัว เอ็ม ทู เนี่ยเข้าไปในตัวแปลงก่อนนะครับส่วนวิธีใส่ก็ใส่วิธีปกติเลยครับผมก็แค่เสียบให้ตรงร่องนะครับไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับก็แค่เสียบลงไปนะครับแบบนี้ ง่ายๆนะครับแล้วก็ดันลงไป ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ให้ทำการเอาน็อตไอ้ตัวเนี้ยสีทองทองเนี่ยที่เราพูดไปตอนแรกนะครับกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วฮัลโหล อ่ะเนี่ยน็อตตัวเนี้ยนะครับ ก็ทำการ คล้องกับตัวนี้คล้องกับ เอ็ม ทู เนี่ยในกล้องอาจจะเห็นแค่นิ้วผมนะ อ่ะคล้องไปแบบนี้นะครับอ่ะลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็กดลงไปนะครับอย่างเงี้ย แล้วจากนั้นก็อ่าใช้น็อตตัวผู้ที่เราถอดมาตอนแรกเนี่ย ขันล็อกจากด้านล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอขันแป๊บหนึ่งนะ โอเคก็ขันไปแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ ชึบ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เอ็ม ทู ก็จะสามารถยึดอยู่กับตัวแปลงของเราแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยยึดเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่เอาไอ้ตัวเนี้ยทั้งชุดเนี้ยไปเสียบกับเมนบอร์ดของเรานะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเสียบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะกับตัวแปลงราคาแค่ไม่ถึงร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันผมได้ทำการติดตั้งเข้าไปในเมนบอร์ดของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ล่างการ์ดจอเลยนะจะสังเกตตรงที่ปลายนิ้วชี้ของผมนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะสีดำๆตรงนั้นนะครับเนี่ยตรงที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับคือใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่านะครับก็อ่าอย่างแรกให้เรามาที่ไอ้ปุ่ม Windows เนี่ยนะครับแล้วก็คลิกที่ Disk Management นะครับอ่าเปิดมาหน้านี้ปุ๊บมันก็จะโหลดอะไรนิดนึงนะครับรอแป๊บนึงนะโอเคพอเปิดมารอสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้านี้นะถ้ามันขึ้นหน้านี้ก็แสดงว่า คอมพิวเตอร์ของเรามองเห็นอ่า เอส เอส ดี ตัวใหม่ที่เราเพิ่งใส่เข้าไปแล้วนะครับแสดงว่าตัวแปลงใช้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มนะครับเวลาเราเพิ่มดิสเข้าไปใหม่เนี่ยนะครับอ่ะต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับก็ให้เราทำการกดโอเคตรงนี้ไปเลยนะครับปั๊บเขาให้ โอเคมันก็จะโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะพอโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูที่ว่ามันเห็นดิสเราไหมนี่ไงดิสเราอยู่นี่นะครับยังเป็นสีดำอยู่ให้เราทำการกดคลิกขวานะครับแล้วก็กดที่ new simple volume นะครับเพื่อมันตั้งค่าดิสนะครับให้เราสามารถใช้ได้นะครับก็ให้ทำการ next by อันนี้ก็ next by นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อ disk ว่าจะเป็นชื่อ disk อะไรอันนี้ผมให้เป็น drive E แล้วกันเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็ next by นะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับผมก็ next ไปได้เลยนะครับแล้วก็ finish ครับผม อ่ะแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าพอเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแล้วแสดงว่าใช้ได้แล้วลองเปิด อ่า directory เขาขึ้นมานะครับนี่อ่าขึ้นมาแล้วนะได E ของเรา เก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิกก็ครบนะครับหนึ่งเทราไบต์ก็เวลามาเสียบคอมแล้วมันก็จะเห็น เก้าร้อยสามสิบเอ็ด กิกแบบนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับไม่ได้หายไปไหนนะอันนี้คือปกตินะสำหรับ เอส เอส ดี หรือ Hard Disk หนึ่งเทราไบต์เวลาเสียบมันก็จะเห็นแค่นี้ปกติอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้ได้ปกติเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองโยนไฟล์สักไฟล์หนึ่งเข้าไปใน เอส เอส ดี ตัวนี้แล้วกันนะอ่าเอาเป็นไฟล์ตัวไหนดีอ่ะ อ่า เอาเป็นไฟล์วิดีโอสักไฟล์หนึ่งก็ได้นะครับเอาเป็น อ่ะไฟล์นี้ก็ได้นะครับกด copy มา เนี่ยครับลองโยนเข้าไปในตัวนี้ปึ๊บปรื๊ด โอเคเรียบร้อยนะครับกดเปิดเลย อ่าเปิดดูได้ปกตินะครับ เป็นไง ดูได้ปกติเนาะโอเคแสดงว่าใช้ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหานะครับโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้แหละนะครับสำหรับคลิปกึ่งรีวิวกึ่ง vlog ของผมนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจตัวแปลงตัวนี้นะครับอยากจะซื้อก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับคลิกเข้าไปดูได้นะครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะอันนี้ผมจ่ายมาใช้เองแล้วมันก็ใช้ได้จริงๆก็แนะนำกันไปนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็ไปเลือกเลือกดูนะครับอาจจะมีร้านอื่นที่ถูกกว่าของผมก็ได้นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ของร้านที่ผมซื้อไว้อยู่ด้านล่าง description นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า